ไม่ไปโรงเรียน
<laughs>
มาม่านี่อันไม่ไปโรงเรียน
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
เพราะว่านี่อันจะไปโรงเรียน
กลัวไปโรงเรียน ไม่สนุกเหรอ
ไม่สนุกเพราะว่านี่อันจะโรงเรียน
กลัวโรงเรียน
นี่อันอยากเล่นกับมาม่า
โอ้นี่ไงกลับมาหนิงอันก็ได้เล่นกับหม่าม้าไงลูกวันหยุดหนิงอันก็ได้เล่นกับหม่าม้า2 วัน แล้วก็หลังจากกลับโรงเรียนหนิงอันก็ได้เล่นกับหม่าม้าอีก5 วันเหมือนเดิมเลยลูกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แค่หนิงอันเปลี่ยนที่ไปเรียนแล้วก็เปลี่ยนที่ไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหมกลับมาหนิงอันก็มาเล่นกับหม่าม้าใช่ปะเรายังเล่นกันเหมือนเดิมเลย รู้เปล่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยลูก เนี่ยต้องไปโรงเรียนเพราะว่าเนี่ยจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น รู้ไหม ถ้าอยู่กับหม่าม้าหม่าม้าก็สอนได้แต่ ให้คุณครูสอนก็ดีดีด้วย
ทำไมจิด้วย